สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งาน Crochet by ครูพี่แอ๋วนะคะวิดีโอชุดนี้ครูจะมาสอนถักเสื้อตัวนี้กันนะคะซึ่งเป็นลายในตัว สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะครูใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์16แล้วก็เข็มเบอร์2นะคะ ไหมนี้จะใช้ประมาณ2กลุ่มกว่าๆนะคะครูจะใช้ถักโดย2เส้นคู่ นะคะสำหรับเสื้อตัวนี้นะ สำหรับเสื้อตัวที่ครูโชว์นี้จะใช้ถัก2เส้นนะคะไหมเบอร์16เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่3นะคะนับ1 2 3เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่3ได้โซ่3แล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์ ถักโซ่ขึ้นไป2นะคะ พันแทงลงมาตรงที่เราจับไว้ นะคะที่เรามาร์กไว้เป็นสัญลักษณ์เนี่ย นะคะแทงลงมาพันดึงขึ้นมา แล้วก็พันดึงออกทีละ2ครั้ง โซ่2นะคะพัน1ครั้ง แทงลงมาแทงลงมาอีกช่องหนึ่งนะคะแทงลงมาอีกช่องหนึ่ง พันดึงขึ้นมา พันดึงออกทีละ2ทำอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้แบบนี้ นะคะเราก็จะได้แบบนี้ ต่อมาโซ่3นะคะ พันหันหลังกลับ นะคะทำขามันลงเหมือนเดิม1ครั้ง2ครั้ง โซ่2ค่ะ พันแทงลงมาที่เดิม ทำขามันลงอีก2ครั้ง1ครั้ง2ครั้ง นะคะ หลังจากนั้นเราก็โซ่3นะคะพันหันหลังกลับ ทำเหมือนเดิม พันแทงลงมาครั้งที่1พันแทงลงมาครั้งที่2โซ่2พันแทงลงมารูเดิมช่องเดิมนะคะ ทำขามันอีก2ครั้ง1 2โซ่3หันหลังกลับ พันแทงลงมานะคะ2ครั้ง โซ่2แล้วก็ลงขาอีก2ขา ครั้งที่1ครั้งที่2โซ่3หันหลังกลับ เราจะทำวนอย่างนี้จนได้ ความยาวของรอบคอนะคะ เราจะมาเจอกันอีกทีหลังจากที่เราได้ความยาวของรอบคอแล้วนะคะเราจะมา ทำให้มันเป็นวงกลมเราจะมาเจอกันตอนนั้นนะคะ หลังจากที่เราถักได้ความยาวของรอบคอเป็นที่ต้องการแล้วนะคะต้องดูด้วยนะว่า เวลาเราทำให้มันเป็นวงกลมเนี่ยเราต้องสามารถสวมหัวลงไปได้นะคะหลังจากที่เราได้ความยาวของรอบคอเป็นที่ต้องการแล้วเราจะทำให้มันเป็นวงกลมนะคะ ก่อนที่เราจะทำให้มันเป็นวงกลมเราต้องจับดูก่อนนะคะว่าอย่าให้มันบิดนะคะเมื่อมันไม่บิดแล้วเราก็จับสองเส้นนี้มาชนกัน นะคะก่อนอื่นโซ่3นะคะ พอได้โซ่3แล้วจับสองเส้นนี้มาประกบกัน นะคะหันหลังกลับ แทงลงไปในช่องนี้ นะคะให้มันผ่านทะลุตรงนี้เลย เห็นไหม เอาสองอันเนี้ยประกบกันแล้วก็แทงลงไปตรง ช่องที่เรามีให้อยู่แล้วนะคะที่เราทำไว้อยู่แล้ว แทงลงไปพันขึ้นมาครั้งหนึ่ง พันควักออกไปให้หมด นะคะก็จะได้แบบนี้ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะคะให้เราขึ้นต้นที่โซ่8โซ่8นะคะแล้วก็แทงลงมาตรงนี้ ตรงที่เราทำโซ่3ไว้นะคะมันจะมีนูนๆขึ้นมาอย่างนี้มันจะมีช่อง โซ่8แทงลงมาตรงนี้ จะได้แบบนี้นะคะ ถักวนไปนะคะเราจะมาเจอกันอีกทีตอนจบแถว เราถักวนกันมาจนจะจบแถวแล้วนะคะ จบแถวแล้วก็จบแถวปกติเลยนะคะลงนี่เลย ก็เป็นอันจบแถวที่1นะคะก็เป็นอันจบแถวที่1แถวที่2ก็เริ่มต้นที่โซ่8แทงลงมาอย่างนี้เหมือนเดิม นะคะแทงมานี่เหมือนเดิม เราจะทำโซ่แบบนี้ทั้งหมด3แถว นะคะ นับแถวนี้แถวที่1แถวที่2นะคะแล้วก็อีกแถวหนึ่งเป็นแถวที่3เราจะมาเจอกันอีกครั้งหลังจากเราจะจบแถวที่3นะคะ เราจะจบแถวที่3กันนะคะ โดยโซ่8นะคะแล้วก็แทงลงมาตรงนี้ อันนี้ ช่องสุดท้ายนี้ให้เราแทงเข้ามาใกล้ๆตัวนี้หน่อยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะแทงให้มาใกล้ๆตัวนี้หน่อย แล้วเราก็ แทงลงไป พันควักขึ้นมา พันควักดึงออกให้หมด1ครั้ง นะคะเพื่อที่จะให้แถวมันชิดตรงนี้ เห็นไหม นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ แถวต่อไปเราจะเริ่มทำดอกแล้วนะคะโดยโซ่3พัน1ครั้งแทงลงมาตรงนี้ ทำแบบนี้นะคะ พันอีก1ครั้งแทงลงมาพันควักขึ้นมา ดึงออกทีละ2จะได้แบบนี้ เราได้2แล้วนับขาตรงนี้มันด้วยก็จะเป็นนับโซ่ตรงนี้เป็น1นะคะแล้วถักขาลงมาอีก2ก็จะเป็น3เมื่อได้แบบนี้แล้วให้เราถัก เนี่ยนะคะ แทงลงมาตรงนี้ พันควัก ขึ้นมา พันควักออกไปให้หมด จะได้แบบนี้ โซ่3ค่ะ พันแทงลงมา พันควักขึ้นมานะคะดึงออกทีละสอง ทำขามันนั่นเองนะคะ เราจะลง3ครั้ง เมื่อเราได้3ครั้งแล้วนะคะครั้งที่4นี้ เราไม่ต้องทำอะไรนะ แทงลงมาข้างหลังเนี่ยแทงลงมาข้างเนี่ย นะคะแล้วก็พันตัวนี้ ควักขึ้นมา พันควักออกไป ก็จะได้แบบนี้ โซ่3นะคะ ทำเหมือนเดิม ครั้งที่1นะคะ ครั้งที่ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะคะ แล้วก็เห็นไหมอย่างนี้ ไม่ต้องทำอะไรหันหัวเข็มมานี่ นะคะ แทงลงไป พันควักขึ้นมาพันควักออกไป จะได้แบบนี้ โซ่3ทำเหมือนเดิม หันมาแทงตรงนี้ เราจะทำทั้งหมด4ครั้ง จะได้แบบนี้นะคะ4ครั้ง แล้วเราก็โซ่3แทงลงมานี้ จะได้แบบนี้นะคะ ดอกแรกจะเป็นแบบนี้ โซ่3ทำเหมือนเดิมแต่มาช่องนี้ นะคะ1 2 3นะคะ ครั้งที่1โซ่3ลง3ขานะคะ อย่าลืมโซ่3 จะได้แบบนี้นะคะ พอได้4ดอกเล็กๆแล้วก็โซ่3นะคะแทงลงมานี้ โซ่3ทำเหมือนเดิมครูจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเราจะถักอย่างนี้วนไปนะสำหรับแถวนี้ ทันไหม พอเราครบ4แล้วก็โซ่3นะคะ แล้วก็แทงลงมานี้ เราจะถัก อย่างนี้วนไปแล้วเราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่เราจะจบแถวนะคะ เราจะจบแถวนี้โดยวิธีโซ่3นะคะแล้วก็ลงตรงนี้ โซ่อีก3เราลงนี้ ก็เป็นอันจบแถวเราก็จะได้แบบนี้นะคะ แถวนี้เราจะได้ลักษณะงานเป็นแบบนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่โดยโซ่8นะคะ ลงตรงกลางนี้ โซ่8นะคะ ลงตรงนี้ ทีนี้เราจะเห็นระหว่างช่องนี้นะคะช่องนี้ให้ลงโซ่5ลงแบบนี้ อันนี้จะโซ่8โซ่8แล้วมาตรงนี้ลงโซ่5โซ่5ต่อไปก็ลงโซ่8ลงตรงกลางนี้ โซ่8ค่ะ ลงตรงนี้ พอถึงตรงนี้ให้ลงโซ่5อันนี้คือโซ่5จะได้แบบนี้ นะคะตรงนี้คือโซ่5คราวนี้ก็โซ่8ลงตรงกลางนี้ โซ่8ลงตรงนี้นะคะ พอถึงตรงนี้ให้ลงโซ่5สำหรับแถวนี้เราจะถักแบบนี้วนไปนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่จะจบแถวนี้ ถักวนไปนะคะ เราจะจบแถวโดยโซ่8นะคะอันแรกจะเป็นโซ่8ก่อนลงตรงนี้ นะคะ ทีนี้อันนี้ถ้าเป็นมุมนี้ก็จะต้องเป็นโซ่เท่าไหร่คะโซ่5แล้วก็แทงลงตรงนี้นะคะก็เป็นอันจบแถวสำหรับแถวนี้ จะได้แบบนี้ จะได้แบบนี้นะคะ จุดเริ่มต้นเราจะไปไว้ข้างๆก็ได้หรือไปไว้ข้างหน้าก็ได้แล้วแต่เรานะคะเพราะมันก็นับโซ่เหมือนกัน จะได้แบบนี้ คราวนี้แถวต่อไปนะคะเราจะแยกคอแยกแขนก็โดยวิธีการนับดอกนะคะนับดอกเนี้ย นะคะอันนี้ก็1 2 3 4ก็นับไปว่าของใครได้กี่ดอกนะคะเมื่อนับดอกได้แล้ว นะคะเอามาหารด้วย4สำหรับครูครูจะทำสูตรนี้มาตลอดนะคะเพราะครูคิดว่ามันง่ายแล้วมันก็ใช้ได้นะคะถักออกมามันก็ได้สัดส่วนที่เราใส่ได้นะคะแล้วมันเป็นสูตรที่ง่ายๆสมมติว่าเรานับดอกอย่างที่ครูบอกนับดอกจะเป็นนับดอกอย่างนี้เลยนะคะนับได้เท่าไหร่แล้วเอามาหาร4พอหาร4เราได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ให้เราเอาตัวเต็มๆไม่ต้องไปสนใจในเรื่องของเศษนะคะอย่างของครูเนี่ยครูถักตัวนี้ครูได้19ดอกครูหาร4มันก็จะได้ 4.75 แต่ครูก็จะตัด75ออกจะอยู่ที่4นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาทำลักษณะแบบนี้โดยที่แบ่งเป็นแขนนะคะแขนครูก็อย่างละ4นะแขนข้างนี้4แขนข้างนี้4นะคะ4บวก4ก็จะเป็น8ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเหลือ11ดอก11ดอกครูก็จะให้ข้างหลังเนี่ย5ดอกข้างหน้า6ดอกนะคะมันก็จะเว้าหน่อยๆนะก็จะประมาณนี้นะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าแขนคอไหล่ของเราได้เท่าไหร่เนี่ยนะคะโดยสูตรนี้ อันนี้แขน นะคะ อันนี้คอหน้าคอหลังนะคะเมื่อเรารู้แล้วนะให้เราหาเชือกหรือหาอะไรก็ได้มาทำสัญลักษณ์ไว้ของครูครูก็ง่ายๆใช้คลิปหนีบกระดาษเนี้ยง่ายดีนะคะก็จะนับ ดอกไป เริ่มต้นจากตรงไหน นะคะเริ่มต้นจากเดี๋ยวเริ่มต้นจากแขนก็ได้เดี๋ยวนะคะเริ่มต้นจากตรงนี้ จริงๆแล้วเราจะเริ่มต้นนับจากตรงไหนก็ได้นะคะแต่ของครูนี่ครูจะเริ่มนับจาก ตรงนี้แล้วกัน4นะคะครูก็นับดอกมัน อันนี้สัญลักษณ์ไว้ นะคะ เริ่มนับตรงนี้ดอกนี้ ดอกที่1 2 3 4นะคะอันนี้แขน4ดอก นะ เมื่อ4แล้วเราก็เอา เนี่ยทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ ว่าตรงนี้ไอ้ตรงโซ่5เนี่ยเป็นจุดที่เราจะแยกแขน แยกคอ นะคะที่ถักไปโซ่8แล้วก็มีโซ่5ตรงนี้ เอาทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้ นะคะอันนี้เมื่อได้4แล้วต่อไปเท่าไหร่คะ6ก็นับไป1 2 3 4 5 6ก็ทำสัญลักษณ์ไว้ นะคะทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้ ตรงจุดนี้นะคะ6แล้วต่อไปก็เท่าไหร่คะ4ก็1 2 3 4ก็ทำสัญลักษณ์ไว้ นะคะ4แล้วเท่าไหร่4แล้วก็5ก็1 2 3 4 5ก็จะพอดี นะคะ อันนี้ของใครของมันนะต้องนับดอกของใครของมันแล้วใช้สูตรนี้ นะคะใช้สูตรนี้แค่นั้นเอง นะคะ